สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็เป็นคลิป Battle Buddy อีกแล้วนะครับ
ไม่ดิ มัน
featuring ช่องแฟนกัดสตูดิโอนะฮะ
เอาหลุมไป
มีกี่รอบ
ขอเรียงหลุมไปหนึ่ง
มาพี่
ขอเรียงหลุมไป
เริ่มก่อน มืออย่างงี้ ไปไม่เป็นเหมือนกันแล้วตอนนั้นมือไม่ไปไม่เป็น
เกินไปพูดจริงๆอะไรจวดเกินไปจริงๆมือผมไม่เกินไป
เกินไปเกินไป
ที่ช่วยตีสองเป่า
โคกาก้า
การอย่างแรก
battle เลยแล้วตีสองคิ
เข้าไป ครับ
8 2 16เอามาตอนบวก
เล่นไงดีครับ
8
ชาร์จแอนด์ดอ โอเค
3 9 3 4 ตี2เป่า
ลงครับ เอาหนึ่งเกตของ
ตีนี่
คู่แข่งผมเหลืออะไร แล้วก็คนนี้ครับ ผมจ่าย2เกต พี่เลือกทิ้งมือ ให้หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
ทิ้งมือหนึ่งใบแล้วผมได้จั่ว2ใบ
ถือว่าบายป่ะวันเนี้ย
หนึ่งเกตพี่เอาเกตคนนี้ครับ แล้วลงนี้พี่ เอามอนหนึ่งใบ หนึ่งเกต แล้วก็หนึ่งเลือด แบบหนึ่งเกตหนึ่งเลือดผม โอเค พันเฟสแล้วครับ
เอาไว้
โอเคครับ
โล่กับทิ้ง กาก้า
โอ้โหชี้หมด นอกสนามเลย อ่ะ ไม่มีคีย์เว้ย โอเคผมลิงก์ให้เฉยไหมนะ โอเค
เป็นโจทย์ครับ จอดเอนโดร
เฮ้ย เอาไหวเหี้ย
ไล่ ดากอตชายเจ็ดหนึ่งเลือดเอาดากอตสองใบจากหลุมขึ้นมือฮะ
รู้ อ๋อ
ที่กอง แล้วก็ battle เลยครับ
ผมขอได้เลย ครับ โมแบบ
ตีกลางเลย
ตีกลาง ครับสกิลครับ ก็ได้ตาย ทำลายมอนหนึ่งใบ โอ้โห ได้ครับ ใช้แลนดอร์ พี่ตา พี่สับเด็กแล้วพี่ก็เอาชาร์จสองเกต
อยู่ดีเขาให้เกรดเราสองเกรด
ไม่พี่เด็กผมถ้าเขามีเกตผมเล่นไม่ได้นะ เกตพี่เออนั้นผมเล่นด้วยผมเล่นไม่ได้ เออเนี่ยผมแต่คนนี้ก็
เล่นล่างนั่นแหละ เล่นมัน
ถ้าได้บอกเลือด เพราะเกตพี่ไม่เพราะเกตพี่ไม่ได้เข้าไป
ไอ้เด็กไว้เดียวเว้ยโอ้เจ๊ พี่โฟบอกอ่ะ เจ๊ไม่ใช่จากไปกล่อง
พี่ผมให้พี่อีกเกตหนึ่ง ของเกต จบ
ทำนะ ต้องตับเองไปกล่องได้
ลายรับหนึ่งเกต เอามอนเตอร์เลยที่ขึ้นมือ
พอ20,000
เอาบัดดี้ขึ้นมือ
ตอนนั้นเฮียผมไม่เฮียใช่ไหม ตอนนี้ก็พับแต่หนึ่งที่ก็พับเลยแม่งขโมยทุกอย่าง
พี่ยกให้ แล้วก็ลงให้
แต่มันเก่ง LC ซาร่าร่างสีม่วงที่เหมือนกับก็ตัวดีเก่ง เก่งกว่าแค่ร่างสีแดงที่
ไปที่สี่
ผมชอบล้อเบอร์จริง
ที่
ผมไม่ได้พูดล้อเบอร์มาก
ที่เบ็ดไปของพิษ
มาผมซื้ออ่ะผมซื้อติดไม่ต้องติดเลย
นี่ครับเลยครับ
ถ้าอยากเข้ารอบต้อง
มันไม่มีดีใช่ไหม
ไม่มี
ถ้าอยากเข้ารอบต้องล้อเบอร์ติดไว้
อีฟอนแล้วค่ะ
ต้องซื้อล้อเบอร์
ต้องมี
ตอน ล้อเบอร์มาใครไม่ซื้อล้อเบอร์คนนั้นไม่เข้ารอบ
เจ็ด
คุยเนี่ย
แล้วก็ใจเกม
เจ็ด
เต้ พี่อยากเห็น
เอา
แบบเนี้ย
เกม
จากเด็กใช้ธงดราก้อนไอแล้วใช้ทำดราก้อน
เมื่อวานนี้
ก็ลงไปครับ ทิ้งเกตแล้วก็มอนแล้วก็เลือดพี่หนึ่ง
เรื่องไหนแดง
พี่ยังมีโอกาสอยู่ประเด็นเลย
ใช้กับแบบอะไรแบบนี้หายแสงเลยเนี่ย
ไม่ลองไป ที่เขาไปสายมอบเฟซนะเว้ยเมื่อวานเขามอบเฟซไปจับแบบจากสามบัดดี้อ่ะสามบัดดี้
ไม่ใช่เลยครับ
ไม่มูฟครับ
รีเวิร์ส สามบัดดี้รีเวิร์สในอา
เอาละครับสี่ครับสกิลครับ
เออแค่สามที่
ที่เอาเกตลง
นะบอโตเล่
ตี
สอง
รีเวิร์สอบิเกลรีเวิร์สแล้วแจ็คไนท์รีเวิร์ส
เนี่ยมีคนไม่อยู่ในสัตว์นี้แต่อะไร
ตีครับ
เคาน์เตอร์นะ
ก็มาวะ
คือจะใส่แบบ
ได้พี่เอาเลยผมให้เลย
มอบเฟซ
พี่เสียสองเลือด
เวฟยากนะไอ้เหี้ย
คือผมได้สองเลือด ตีครับสองที
ไม่วันคิวไหน
ไม่เทิร์นครับ
ชาร์จแอนด์ดรอ เลนเซ่ดากอนครับเอาดรอปหนึ่งใบยัดโซใส่หนึ่งเกต โฟการ์ดแคท
ครับหลุมไปหนึ่ง
เกตจั่ว
เอาเลยไม่ได้ก็หลุมเดียว
ตอนนี้ไปแล้วใส่กี่ใบใส่แล้วใส่
ติดการ์ดเทค
ต่อหน้า 3,000 สกิก
แต่ถ้า
ทั้งบอร์ดบวก4,000นะพี่ใช่ป่ะ
มันบอกแค่บวกตัวมันกับดากอนมันไม่ติดดากอน
ถ้านี้ตกเอาไป
เออพอละ จะตี
เล่นผิดอ่ะตีแล้วครับ
อามูพี่
โอ้ยแท็ก
หนึ่งขี
หนึ่งที
ครับครับ
คือมันทิ้งลง
ได้ครับ เคาน์เตอร์ เขาเลิกตีบวกเลือดหนึ่งแล้วอีกยิงไม่เล่นหนึ่ง ดอก
ไม่ได้อยู่
ชาร์จแอนดอก อะไรครับเนี่ย
50 ใบ
ก็มึงไอ้เหี้ยมันจะสับยังไง
อ้าวให้ฝ่ายช่วยสับไง
19 16 19 9 29 36
ฝ่ายตัดอีกฝ่ายตัดให้มันครับแล้วยกไปนะ
นี่ไงกูบอกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ ดูเอลเตอร์
ผมก็แพ้ได้แล้วพี่ตอนเนี้ย อะไรครับเนี่ย พี่เกียรติไม่มีเลย ต้องผมต้องเรียกเกียรติพี่ไง
ตีรอบเดียวก็ตายห่าแล้วแบบเอาตีรอบที่สี่
พี่ขึ้นมาครับ เตรียม
ถามเลยไหมไม่โดนได้เมจเลย
ตาย โอ้โห
เรื่องมีแต่กาก้า
พี่ดูมือ
เล่นเลยมีแต่กาก้าทั้งมือ
อะไรครับเนี่ย
จะเล่นยังไง
อะไรครับเนี่ย
บ้าบอ บ้าบอที่สุด
นั่นแหละ อะไร
โอ้พี่ไอคนนี้ไม่ช่วยชีวิตผมเลย ขึ้นมือโอ้ ก็ดี
เต้ไปอ่านอ่ะเต้บอกไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ไม่มันสี่มัน
อ่ะ พี่เลื่อนเลยเริ่มก่อนเริ่มหลัง
ผมเริ่มก่อน
ตียังไง
ใส่
ตีแค่สองหมื่นบาท
จ่าย500เกตพี่บุ๊คตอนพี่บุ๊คบอก จ่าย500เกตพี่เต้
อืมมึงจะตี100,000ถ้ามึงตี100,000กูก็จ่ายแค่เท่าไหร่
6เกต
จ่ายแค่6 เกตเองแล้วแค่นี้กูยืน
จั่ว
แสนหนึ่งเหรอพี่ก็ยืมพี่ก็จ่าย5 เกตก็พอพี่ยืม100,000เออ
จ่าย
easy
จ่าย200เกตนี่แหละ
ชาร์จจั่ว
ไปยืม4 ล้าน
จ่าย200 เกต
ไอ้เหี้ยบอกเลยถ้าเป็นในเกมจริงในเกมบั๊กไม่ก็เกมค้างที่จ่าย200เกต
บัดดี้คอ
กว่าจะมือหงิดไอ้
โอ้
โอ้โห
โห
ออกกาแคท
แรงมีในกระเป๋าข้างใน
เก็บจั่ว
ดู สองตัว
จ่ายหนึ่งเกตครับถ้ามีมังกรเทพในสนามได้จั่วสอง
แล้วก็ได้ฮิว
แล้วก็ถ้ามีดากอนได้สองเดือน
สองไป
ติดกากิจครับ ไม่สามารถถูกยกเลิกไม่สามารถถูกใบเทคได้ไม่สามารถถูก
ยกเลิก
ยิงก็ไม่ได้
ยกเลิกก็ไม่ได้เลสก็ไม่ได้
เลสได้
เอาเลสได้เหรอพี่ อ้าวพี่จำ
สองคิ
กี่ร้อย
งาน
ที่มันตัวไหนที่มันเลสไม่ได้นะพี่
ไอ โซนิกโหมดป่ะโซนิกโหมดเอ๊ะ
อ๋อตัวนี้โหมด
ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เลนเซ่ดากอนเนี่ย
ที่ว่าเวทของสตาร์มันทำอะไรไม่ได้
ใช้ได้น้อง
400
เก่งตัวพี่
ไม่ต้องซื้อแล้ว
เก่งตัวพี่โอเค
พอแล้ว
เลยนะลงมาเลยไปข้ามได้เลนหนึ่งยูสองไม่เสียคอทั้งสิ้นเย้
เพราะมันก็คือเลสไง
สังเกตครับ
เลนมันข้าม
ใช่เพราะมันคือเลสของข้าม
พอแล้ว
ส่งนี้
ได้ยูสองจีเนีย
อืม
แล้วมันกลายเป็นการเกมที่ทำให้เราโง่
ได้พี่สังเกตครับ พี่ที่มือหน่อย พี่สองไป <laughs> หมดมาเลยวันนี้จบ ครับจั่วสองใบ ว้าว
ก็
นั่งนั่งแล้วฝั่งนี้เป็นเฟส
พี่ตาผมให้ ถึงเกตนี่ไงเกตมาแล้วพี่เนี่ย
ไม่ต้องขอแล้วนะ
ได้มันจะไป ไม่ต้องซื้ออย่างสองชุด ไอ้ขวดตังกู
ลองมาจัดให้นายดิพี่จัดคร่าวๆให้แล้วลองมาจัด ดี
มา
อันนี้ผมดูอะไรที่ใหม่ ไม่เวิร์กเลย
ตอนนี้
พี่คงลงแน่
ถ้าสองตัวห้ามถูกยิงนะพี่ใช่ปะ ใช่ไหม
นี่ยิงได้
โอเค
แค่ดากอต ดากอตที่ไม่โดน
พ่อเจอผมนะ
เออได้
ได้พี่ ใจเกตหนึ่ง
นี่ไง ถ้าเขาใส่แฟกลอสเบอร์ไปอ่ะเขาแพ้เลยเพราะเขามีเด็กเพราะเขาในเด็กเขามีใบเดียว
พี่ยิงครับ
หงไม่มีเลย
ธงออกแล้ว
พี่
มันโปรโม
โอเค
เออ ใช่เหรอ มึงมีแฟกกี่วันอ่ะ
ให้สูตรพี่ให้สูตรให้สูตรให้สูตร
ทำอะไรได้
เทคบอกว่า เมื่อตอนเนี้ย ทำลายมอนสำเร็จใช่ไหมหรือสร้างความเสียหายอ่ะผมอ่ะ ตัดเกรดพี่หนึ่งใบแต่ถ้าเกรดไม่มีอ่ะผมพี่อ่ะพี่นะต้องทิ้งมือ แค่นั้น
ต้องทำอะไรสำเร็จ
ใช่แต่ตัวนี้ต้องตีสำเร็จเท่านั้น พี่ไปเท่าเลยครับ ตีครับกลางคีย์หนึ่ง คือถ้าเข้าพี่ก็ต้องทิ้งมือ
ใช่ตอนนี้ทีมือ
ใช่
ก็แฮร์รี่เลย
เขามีใบเดียว
จน ไม่ต้องคิด
ตี ตีครับพี่คีย์หนึ่งโอ้โหพี่ไม่ใจมา ตีครับตีประกาศ
กาก้าให้ โตครับ
ขบวนครับ โลชิน โอเค โอเคครับ
โร
เดี๋ยวทิ้งมือ
โอ้โหพี่ไอ้เนี่ยกันเรียกก็อยู่
ชาแอนโด
ต้องรอ
เราจะเดิมพันอนาคตดีไหม เดิมพันอนาคต
เออจั่วต่อเกตเลย
จวด
พี่ต้องจั่วด้วย
รอตอนนี้รออย่างเดียว
หนึ่งเลือดสองเลือด
เอาเลย
รอรีเวิร์สอะรอรีเวิร์ส
โคตรเยอะ เลือดปี
เดิมพันอนาคตไม่สำเร็จนี่สิ ปัญหาตรงนี้ battle เลยครับ
เลือดหนามาก โอเคพี่
อันนี้ตีมันจะยิงมอนใช่ไหม
ไม่พี่จะ
ทิ้งมือ
ยิงเลือดแล้วก็ทิ้งมือ
นี่ไงรอเบิร์น
ตีเลย
โอเคพี่ตาย
โนวารีเวิร์สมา ทุกอย่างทุกคนจะต้องใส่
โอกาส
ทีหนึ่ง
โอเคตาย
แต่สังเกตพอลงมา monster เราจะไม่โดนที่อะไรสักอย่างแล้วเราจะไม่โดนเลือด
ยิงเลือด
GEO
เอาเลยพี่อุ้ย
แล้วคือไม่โดนลงดอกเลย ตีปุ๊บลงดอกไม่ได้
ครับ
แต่เสียอย่างหนึ่งคือมันต้องทิ้งมือ
บัตลิง เปิด3
ใช่แล้วเป็นออมิลอดใส่ได้หนึ่งใบใช่ไปเลย
มือมี
สี่พี่มือสี่ไป
เอาขึ้นมือหนึ่งใบเพิ่มหนึ่งเลือดครับ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้รอดแค่
2 คี
turn นั้นเลยมันรอด turn นั้นกับอีก
เคาน์เตอร์ครับ
turn หนึ่ง โคตรเก่ง
จีโว
โอ้ย
2คี
เออ
เคาน์เตอร์ครับ
ใช่แต่มันต้องจั่วให้ได้
สองคี จีโว
โอ้โห
สองคี
ยอมใจไม่ตาเลย
จีโว
เฮ้ย ตายเหรอ
สี่คี
ตาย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 โอ้โหพี่โคตรอ่ะ
เดิมพันกับอนาคตไงนี่ไงเดิมพันกับอนาคต
โอ้เจ็บไม่มี
เดี๋ยว อาชิมมาพี่อะไรเขาบอกเลย เอาไอ้นี่ไปเอาไปทำไม ใช้ได้เหรอพี่
แมน
ก็แบ่งไปแล้วไง โดนแล้วเดิมพันกับอนาคต
โอ้เมื่อกี้พี่เยอะมากบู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  แตก
อนาคตนี้ต้องเดิมพันสุดท้ายแล้ว
ยัง
ตราหนึ่งไอ้นี่รู้สักแบบ
ตาเลย
เนี่ยรู้อย่างรู้รู้ ดูอย่างรู้รู้ดิมึงดูอย่างดีดีดิ
เอ้ยมันก็อยู่ตรงมอปทุม
ไอ้นั่นไอ้สองพี่น้องเลยเอาอ่ะอันนั้นอ่ะ
เออซิกาโนโซ
เออ
เจ็ดปียังไม่โดนเลยเจ็ดปีไม่หายเลย
เป็น
เป็นเมที่โรสไม่กล้าไม่กล้า
เอาไม่เล่นเอ็นเทสเหรอ อ๋อนี่คลิปยาวแล้วเหรอเนี่ย
เช็คเกียร์
โรสมีเหรียญไหม
ถ่ายสองคลิปแล้ว ตอนแรก
สุดท้ายแล้ว
มันดูอย่าง
มา
ตอนแรกแจ็คตายไปแล้ว
ที่แกเรียนวิทยา
แยกตาย
แจ็คโดนฆ่าทิ้ง thank you
โอ้พี่ตั้มขอโทษเลย
แพ้เลย
เอาดราก้อนที่มัน
ที่ ทำเป็นเม
แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนบัดดี้ นู้นกล่องดำนู่น แต่กูยังไม่ได้เปลี่ยนบัดดี้
มา
ให้ก่อนนะเมื่อกี้
ไม่รู้เลยเอาไปแล้ว โอเคผมเริ่มก่อน เดี๋ยว
กดเพียงเริ่มก่อน
อร่อย ชาร์จแอนด์ดอก
เริ่มกันนะเขาอีกรอบหนึ่งเด็กบ้านมันเทิร์นคิว
ไม่รู้อ่ะ
นั่งไป
หรืออาจจะข้ามไปฝั่งเชียร์ตอนกลับบ้านทีเดียวเลย
เจ๊โจก่อนเลย
อัดกดที่ผมดิ
เพราะร้านน้าก็ตอนแรกก็นึกว่าคนจะเยอะ
โอ้อยู่ไปไง
เนี่ยก็มีแค่ตะวันเนี่ย
ขอ หนึ่งเกตพี่
อันไหน
เอาคนนี้ เตะ
เบื่อมูดด้วย
นะ
เป็นหนึ่งเกตพี่ผมไปเอามอน
อีกแล้ว
ไปแล้ว เอาคนนี้มา
มั้ง
พี่อ่านไม่ครบนะมึงเขียนบ้านมึงเขียนตรงเลยนั่งอยู่ห้องสามของมึง แล้วมึงเขียนตรงที่อยู่ไปนะไม่อยู่ห้องสาม
หนึ่งเกตครับ
ป่วย
ครับหนึ่งเกตพี่
เอาเฮ้ย
ไปแล้ว แพทเทิร์นเฟสครับตีครับ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรหรอกพี่
สองที่ครับ
จบเลยครับ คลีนคลีนเลยเกตคลีนละเกตอาเลย
ตายละ
เกตอา
มีอะไรสะอาดกว่านี้บ้างเนี่ยแม่
ก็เสมอกันถ้า1-1ก่อนนะ ยัง1-1อยู่
ไม่ชาร์จ
โอเคโอ้ยพี่ตามไม่ชาร์จด้วย
กาแคท
เอากาแคส
หนึ่งเกตหนึ่งจวด ไล่ กาออราเคิลจ่าย1 gauge 2เลือด2จั่ว
ลงมาตีทันทีตาช่างไม่ลงตีตาช่างไม่ 1 3 ก็เหลือ
เจ็บ1เลือดฮะ เอาดากอต2ใบจากหลุมขึ้นมือ
ได้แล้วที อิงโหตีตายเลยไหม
มาไว้ช่องกลางครับ battle แล้ว
ไม่จับ
ใช่ครับว้าว
ผมจะเอาเดิมพันแกนะเขาอีกรอบหนึ่ง
เอาอย่าง
ไม่ได้มันเยอะ
เกลียดท่าเนี่ยพี่มาก
ถ้าเด็กตั้งแต่ได้สี่ไปมันเลยฟิลทำเลย
ตี
โอเค
ไม่ได้
มันเท่ากันนะพี่ ไปครับ skill ครับพี่ ยิงหนึ่งเลือดพี่ทิ้งมือหนึ่งไป
เดี๋ยวไปกันอนาคต
อนาคตอีกแล้ว
ไอ้เตียวอ่ะบวกสองเนี่ย
อันนี้ของพี่ปะเนี่ยพี่บิว
นี่ของผม
อ๋อครับ
เคาน์เตอร์พี่ อยากเกียร์หนึ่ง ให้เพิ่มมอนหนึ่งใบ ผมเป็น skill ให้ยิงการ์ดหนึ่งใบ ผมก็ยิงเลย
ไปนะ
แล้วก็พี่ก็ต้องเลือกทิ้งด้วย
ยิงอันนี้ใช่ไหม
อ่ะยิงคนนี้ แล้วก็ skill เขาเกิดด้วย พี่ก็ยิงเลือดหนึ่งแล้วก็ ทิ้งมือด้วยหนึ่งใบ
ได้ละ ผ่านเลย
ไปเลย
ทำไมไม่เอาอันนี้ทำไมไม่เอาข้างนี้ข้างนี้ไม่เป็นอันนี้ penetrate นี่หว่า
ใช่พี่คนละคราวนี้มาตีก่อน เก๋พี่ตาไม่มีอ่ะพี่ ไปสับ deck พี่สับ deck ก่อนสับ deck แล้วก็เอาการสับเกต โอเคดิ โอเคสองเกตพี่นั่นแหละ พี่ผมให้พี่อีกเกตหนึ่ง ผมสองเกตจวก ผมไล่ครับสองเกต พี่ทิ้งมาหนึ่งใบ ผมจั่วสองใบ ที่มีอยู่สามเกต ตามีเจ็ดเลือด จะทำไงให้ตายวะเนี่ย <laughs> นี่แหละนี่แหละคือบบ นี่แหละคือบเด็ก พี่ผมให้พี่อีกเกตหนึ่งเลย
เปลี่ยนปรับเลือดเป็นหนึ่งไอ้เหี้ย
ใจ
สังเกตอีกที
ใจหนึ่งเกตแล้วก็ทำลายมอนหนึ่งใบ ผมเลือกทำลายมอนไปสองใบ แล้วผมถ้ามีการทำลายมอนผม ไปจวน
วันต่อมาพี่โก้ทักตอนที่แคสสตาร์วอร์แล้วก็ให้พี่ติดงอกเลย
พี่ครับใจ ผมใจหนึ่งเกต
โก้ใส่วอร์เมียเลยพี่โก้ถามเลยว่าใครเล่นบ้าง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 
ในไหนพี่ในไหน
ไม่ครบเขาหาในดิสเลยหาคนเล่นเลย
หน้าหัวเล่น
ใช่เหรอ
เดี๋ยวไงวะเดี๋ยวเขาไปหาวิธีแบบว่าจอยหาคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยมีแบบว่ากดพร้อมกันแล้วมัน
เนี่ย
เรานิทาไปก่อนเลยเมื่อย
ผมว่า
อ่ะพี่อ่ะ
ไปแล้วสั่ง
ขอพี่ อีกเกตหนึ่ง
ได้เกต
ใช่ใช่
ไม่ไม่ถามไม่นานดิ
พี่ได้เกตผมได้สองเกตจั่ว
เนี่ยผมเล่นผมเล่น แต่เขามารับให้ผมเลยพี่
โอเค
ก็ต้องรอเขาใหม่
ไม่พี่
จำมาว่า
ทำผิด ขอโทษ
พี่ชอบดอย พี่ชอบฝั่งดอยไอตัวไม่ใช่ของ ไม่มีที่อะไรทำง่ายๆแค่
ลงพี่อ่ะ เอาเกตสับให้หมดพี่
สแกนแล้ว
แล้วรอบนี้ ผมโบสองเลือด ขอโทษเมื่อกี้เล่นผิด <laughs> มันนึกว่าอีกตัวหนึ่ง ล้ำนานไปเลย
มีคนชอบกันอะไรบ้างพี่
อ่ะพี่แปดของเกต
สกายวอล์กเกอร์ไอ้เด็กที่
ดีดีไม่เอานะคุณก็มาใช้ป่วย ไอ้ผมยังไม่เห็นความเก่งเขาเลย
โอเคน่าจะหมดแล้วมั้งผมทำอะไรไม่ได้แล้ว
อ๋อพี่พี่เหรอ
อ่ะพี่ อ่ะได้เลยพี่
มาได้เลย
อ่ะครับตีพี่ ตีครับสองที สองทีครับ คอนเฟสนะพี่
พี่ได้ดูของไอ้นี่ป่ะของพี่แมวป่ะ
สองเลือด แปลก
พี่
สองเลือด
จบแบบเมื่อกี้ถ้าลืมไปถ้าเมื่อกี้ข้างนี้ตีแล้วจีโวก็
ได้เลยคือผมแพ้เลย
เนี่ย แล้วก็มีตัวที่อยู่ตรงกลางลุก
เมื่อกี้ พี่ตาเมื่อกี้
พี่เขาเล่น
พี่มีบ้างไปเนี่ยอยู่มือ
มีแต่ไม่มีเกต
อ๋ออ๋อเออเออ
แต่ว่ามันจะมีมันมีใบนี้ใบเดียวไงแล้วก็จะใช้คอมโบนี้ไง
ใช่ครับ คือลุกขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับจีโวเป็นอันนี้ตีตีตี
สี่คี เทียบใช่ป่ะ
ไม่เข้าเลยพี่
ตีแล้วก็ สี่คิสี่คิเข้าโซสี่คิ
อ๋อ
เดินเพื่อการอนาคตโอเคขอบคุณครับ